หลังจากพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 หัวหน้าชุดทำคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาก่อนนำมาสู่การจับกุมพลโทมนัสคงแป้นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีดังกล่าวแต่ด้วยความซื่อสัตย์เที่ยงธรรมกับการทำคดีดังกล่าวทำให้พลตำรวจตรีปวีณถูกปองร้ายจากผู้มีอำนาจบ้านเมืองและถูกข่มขู่เอาชีวิตจนต้องลี้ภัยไปอาศัยอยู่ประเทศออสเตรเลียเพื่อความปลอดภัยนั้น ล่าสุดนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติแกนนำและผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความเห็นกรณีดังกล่าวว่าพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์ผมเคยเจอท่านครั้งหนึ่งตอนท่านเป็นผู้กำกับมีคนแนะนำให้รู้จักและบอกว่าท่านเป็นคนตรงอยากเป็นคนตรงไปตรงมานี่แหละทำให้ท่านอยู่ยากในสังคมนี้ ผมว่าท่านพลตำรวจตรีปวีณควรมีโอกาสใช้ชีวิตในแผ่นดินนี้อย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยควรได้ยืนบนแผ่นดินนี้ควรได้สูดอากาศบนแผ่นดินนี้มากกว่าที่ต้องไปฝังร่างตายที่ออสเตรเลีย ประเทศนี้กว้างใหญ่ไพศาลแต่ไม่มีพื้นที่ให้ท่านยืนเป็นความผิดของท่านหรือเป็นความผิดของเรา เราผู้ที่สถาปนาตนเองว่าเราเป็นคนดีแต่เราเป็นคนดีที่เพิกเฉยต่อชะตากรรมของท่าน